คนบ้ารอดจะเหลือแล้วสุดท้ายอยู่แล้วใส่กระสุนหรือเปล่า
เออชงเชงชงเชง
มันไอ้นี่เนี่ยมันเวลา ปัดหน้าแล้วมันนี่ด้วยนี่ใช่ไหม
ไปนะ
ใช่ไหม อ๋อเนี่ยเออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยลืมดูเลย
เท่าเดิมเท่าเดิมทุกครั้ง อันนี้คิงว่ะ
ปะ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  ปะ
ดูการ์ดยังไง
กด spacebar
สายป่า
ต้องกดค้างเหรอ
หัวเราะอีกแล้วนี่ก็หัวเราะอีกแล้ว
กูบอกเลยคิงอะอยู่ที่กู4ใบกูขิงแค่แหละ
อืม อะไรอะโจ๊กเกอร์
ลง2ก่อน อีก2ใบค่อยลง
กดอะไรลงอะ
กด
กดตัว E ลง
เลือกก่อนซ้ายขวาใช้ A กับ D เลือกแล้วก็เลือกด้วย spacebar แล้วก็กด E ลง
ถ้าคนคิดว่าคนอื่นตอแหลก็กดตัว X
แล้วถ้าลงไม่ได้คืออะไร
อะไรวะ <laughs>
ลงการ์ดไม่ได้อะ
เสร็จแล้ววิ่งล็อกกด X ไป
อ๋อเพราะว่าการ์ดเราต้องลงตามจำนวนเขาเหรอ
เราจะบอก ให้มันมือทำไมวะ
One king.
ทำ
อ๋อนี่ไงลงได้แล้วโอเค
กินรอยยิงหัวตัวเองเลย
Liar.
<laughs> ยิงเลยพี่ <laughs>
เฮ้ยจริงว่ะ
อ้าว
ยิงเลยพี่
เด็กเหลี่ยม
อ้าว
เปี้ยง
แข็งเหรอแข็งนะเหรอ เปี้ยง
เปี้ยง
ไปยังอุ้ย
อุ้ยตายเลย เฮ้ยตายจริง
ว้า ได้เวลา
เฮ้ยต้องอยู่ตรงโต๊ะอีกนานแค่ไหนอ๋อโอเคดูคน
เอ็ด
อยู่ด้วยกับเกมแล้วจบ
อื่นได้
อืม
แหมดูไอ้พวกตอแหลคุยกันดิ
Two aces.
นี่เริ่มจาก2ใบไงล่ะ
มัน switch camera ได้ด้วย โอเค
Queen.
ไป ขำๆ1ใบ
One queen.
โดยปกติคนจะลงใบตอนแหลใบแรกเสมอทุบเลย
โจ๊กเกอร์ว่ะ เฮ้ยคิวอ่ะเออ
เอาปืนมา
ตอนแหลใบแรกเสมอว่ะ
<chuckles>
ทุบแม่งเลยกูก็ลงตอนแหลเหมือนกันใบแรก
ปัง ไม่โดน
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ห้อยพระอะไรมาวะ
<chuckles> กี่นัดแล้วเนี่ยผมไม่ดูไม่ได้แล้วผมลืม
สองสองสอง
หก ไอ้ที่ห้อยอยู่คือพระสินะไม่เห็นว่าฮิปโปห้อยพระอยู่อะ
เออว่ะจตุคาม
ห้อยพระจริง
เฮ้ยเฮ้ยจตุคามว่ะ
Three aces.
ยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ลงอะไรมา2เหรอจะเชื่อเลย
Three aces.
อืม โม้หรือเปล่าพี่โม้แซวพี่
Three cards, huh?
<laughs>
One ace.
<chuckles>
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้
<chuckles> ยิงตัวเองซะพี่
หนี
เป็นไปได้ไงวะ
ตัวเองไปพี่
ไอ้เหี้ยลงไป3ใบยังวีอีกเลย
เปี้ยง
ลาก่อนทุกคน
It's me or the bullet.
ไม่เคยเกิน2 นัดอยู่แล้ว
ไปยัง
เปี้ยง
อืม
<laughs> เรียบร้อย
กูไม่เคยเกิน2นัดเลย
One ace.
<laughs>
<chuckles> ยังลงได้อีก <chuckles>
<laughs> เออห้อยจตุคามมาเพอเรื่องจริง คิง
กดอะไรดูการ์ดอ่ะ
spacebar spacebar
Ultimate
บาร์ spacebar spacebar
บุกเล่นตัวจิ้งจอกอ่ะ ก็คือใช่เลยอะเจ้าเล่ห์
จิ้งจอกเท่ากับเหลี่ยมเลย
จริงจิ้งจอกเท่ากับเหลี่ยม
One king.
เฮ้ยโมแล้วเนี้ย
5ใบแล้วนะ5ใบแล้วนะ
ทุบโต๊ะเลยทุบโต๊ะเลย
เคนกด X เลยเคนกด X เลยกด X เลย
One king.
ไอ้พวกเหี้ย
ว่าแล้วถ้ามึงลงเลยคือไม่ใช่นะ ได้นะ
One king.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไปได้ไหมบิง
One king.
เฮ้ยหมดแล้วนะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อะ
มันเกินแล้วไอ้บอย
แล้วก่อนหน้านี้มีคนโกหก ใช่กูเองอ่ะ
All right, all right.
มารับน้องไงล่ะ
You got me.
แรกมันแรกเลย
นี่ให้จตุคามมาเออ
ไงพาดีพาดี
พอดี
ตัวแรกเดี๋ยวมันรอดดีจริง
คือไอ้จิ้งจอก
One king.
One king.
บอกเลยเอา
Liar.
แล้วเฮียแล้ว
แล้วถ้าการ์ดหมดมือก่อนจะเป็นไงพี่
Well, ain't my first rodeo.
มีคนเล่นจนหมดมือยังอะถ้าหมดมือก่อนจะเป็นไง
Huh.
ไม่รู้อ่ะ
Two queens.
ดูบุ๊ก
สี่ใบแล้วนะ
บุ๊กมันมองหน้าดูดิ บุ๊กมองหน้าเคน
พี่มองหน้าผมพี่นี่
มองด้วยความแบบช่างหนสงสัย เชี่ย
แปลกๆว่าแปลกๆว่าเกินเปล่า
ไปเลยว่าบิง
อะไรฮะ
โอ้โหใบแรก
ไม่ได้ไหม หรือว่าไงครับหมวย
พี่มันเกินแล้วพี่ผมลงควีนไปตั้งสองใบ
มองตาผมพี่
จริงในเมื่อขนาดนี้แล้วก็
One queen.
เพิ่ม
พี่บุ๊กรอดู
One queen.
ขอเลย
คนนี้คนนี้แหละเคนอย่าอย่าปล่อยผ่านคนนี้แหละคนนี้แหละ
ขอเลย ขอเลย
กูอยากได้แล้วเอาเลย
Two queens.
ขอเลย
มีควีนสามใบในมือ
Queen.
แล้วมึงบอกว่าครบแล้วไงถ้ามึงลงอีกสองใบนี่คืออะไรวะ
มองตาผม
One queen.
เขาไม่มองแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ใช่แล้วเปล่า
One queen.
ใบเดียวไงก็ใช่
เฮ้ยขอแล้ว
มือสั่นๆมือสั่นๆนะ
Not the worst mistake I've made.
มือสั่นๆนะ
อ่า
บุ๊กพี่ขอโทษ
ไถหลัง
เอ้ยไม่ใช่บุ๊กเคนพี่ขอโทษ เห็นว่าห้อยจตุคามมาไง
ที่พี่ข้ามมาผม
จะบอกว่าในมือผมมี queen ใบเดียวแล้วใบนั้นอยู่ในมือผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนอนฟุบโต๊ะมันปากมันขยับอ่ะ
ออมงอมงอม
จริงเหรอ
แต่พี่มันปากมันขยับอยู่อะ
เขาเรียกว่าตายตามไม่หลับ
พี่จะขยับจริงด้วย
การด้วยเพราะตาแรกตอนเสมอ
Liar.
ยิงโกหกชัวร์
จริง
อ้าว
อุ๊ย
อยู่ด้วยกัน ไม่อยู่ด้วยกันพี่
ร้อยเรียบร้อย
ไปนั่งอยู่ด้วยกัน
โตเย็น
เปี้ยง
โตเย็นนะ
ปัง
อุ้ยตายเลยเหรอ
ไหนกดมีพูดกดมีพูด
โลโลโล
ปากขยับปะวะไม่เห็นปากขยับเลย
โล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 ปากมันเล็กไงไม่ขยับ
ตายแล้ว
คนเล็กพี่ดูคนเล็กนะ
Queen.
One queen.
ดูพี่ดูเขาเลิกลักอยู่พี่
ไอ้จัว
เขาหันหน้าขึ้นเห็นไหมเขาเลิกลัก
ใครแม่งปั่นกว่าไอ้วิญญาณสองตัวเนี่ยวิญญาณได้ปั่น
Let's hope this bunny
ไพ่กูหมดแล้วเด้อเมื่อกี้เนี่ยไม่มีควีนเลย
ชุบชุบหน่อย
อุ้ยรอดรอด
ชุบอ่ะชุบที่มีใบ
ชุบคุณหน่อย
ไปเลยพี่กดอันติชุบผมหน่อย
คนนั้นตีชุบ เกมอะไรเนี่ย
เอาเลย Your guilty is not over
One.
วอชุบวอชุบเขาเลิกลัก
พี่เบงเวจังหวะนี้พี่หยิบปืนพกมายิงก่อนเลยพี่ใช่ผมจะเปรียบ
One
เลิกลัก
Liar.
นี่
อยากมึงอยากเตยอย่างเงี้ยเหรอ
Here's to taking
เปี้ยง
chances.
เท่าไหร่แล้วอะ
ดำดำด
สามปะ
มัน
เฮ้ย นิกมันได้ชนะแล้วเว้ย
ำปลาดำดำด
กูนั่งยืดเลย